ไปดูปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ปภ.เขต 14 อุดรธานีโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ช่วยหนุ่มใหญ่พร้อมเรือหาปลาติดสนมในอ่างห้วยหลวง เห็นบอกว่าเกินกว่า 48 ชั่วโมงครับ 10:50 วันนี้ที่ด้านหลังวัดป่านิโคธารามหมู่ 9 บ้านโพวารีตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้ระดมกำลังไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองอำเภอหนองวัวซอตำรวจหนองวัวซอหน่วยกู้ภัยจากมูลนิธินำเรือท้องแบนเพื่อเข้าให้การช่วยเหลือนายแทนอายุ 53 ปีชาวน้ำพ่นเหนืออำเภอหนองวัวซอซึ่งพายเรือออกหาปลาแต่เกิดติดวัชพืชหรือสนมที่มีความหนาประมาณ 1 เมตรในอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงด้านทิศตะวันตกติดอยู่ที่นี่2 วัน 2 คืนห่างจากฝั่งประมาณ 1 กิโลเมตรโชคดีที่มีโทรศัพท์ติดต่อญาติบนฝั่งให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งเรือเข้าไปก็เหลือประมาณ100 เมตรจะถึงตัวนายแทนแต่ด้วยวัชพืชมีความหนาไม่สามารถเข้าไปได้จึงได้มีการเปลี่ยนแผนครับท่านผู้ชมครับประสานเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยจากปภ. 14 อุดรธานีที่จอดประจำการอยู่กองบิน 23 มาให้การช่วยเหลือนะครับเที่ยง 10 เฮลิคอปเตอร์มาถึงกู้ภัย2นายโรยตัวลงมาช่วยเหลือนำผู้ประสบภัยขึ้นจากเรือหาปลาใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็นำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จในสภาพที่อิดโรยหลังจากนั้นนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรระหว่างทางนายแทนโทรศัพท์พูดคุยกับญาติก่อนบอกผู้สื่อข่าวว่าออกไปหาปลาและเกิดพายุฝนติดอยู่บนเรือนาน2 วันต้องเผาปลาที่จับมาได้กินฝนตกหนักเกือบตลอดทั้ง2 วันบางครั้งก็มีฟ้าผ่าอยู่ใกล้ๆจนกระเด็นตกเรือที่ผ่านมาก็เคยมีคนหาปลาติดสนมและวัชพืชในอ่างห้วยหลวงอยู่บ่อยครั้งแต่ก็นำเรือเข้าไปช่วยออกมาได้ทุกครั้งครั้งนี้ถือว่าหนักสุดเรือเข้าไปไม่ถึงจนต้องใช้เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือครับ
ครับ
ติดยักมือ
สองมือครับ
สองมือกินหยังอยู่
เผาปลา
กินปลาที่โต๊ะได้หรือเปล่า
ครับ
ปกติไปหาประจำ
ครับผม
ทำไมเราถึงรู้ว่าเขาติดเกาะครับติดสนมติดอะไร
เพราะว่าผู้ติดสนมนี่มีโทรศัพท์ติดตัวมาด้วย
ครับ
เพราะว่าเวลาแกออกไม่ได้แกติดแกก็โทรศัพท์ไปหาแฟนแก
ครับ
แฟนแกก็เลยไปติดต่อกับผู้นำในหมู่บ้านเช่นนายกเช่นผู้ใหญ่บ้านครับก็เลยติดต่อประสานงานหาหน่วยงานอื่นๆมาช่วยเหลือหาทางช่วยเหลือครับ
ครับเบื้องต้นนี่เข้าไปไม่ได้นะครับ
ครับเข้าไปไม่ได้เลย
แล้วทีนี้ทางเราจะทำอย่างไรครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
ครับผมโทรประสานงานกับไปฮอหรือว่ามันมีแผนหนึ่งแผนสองที่เขาวางไว้เดี๋ยวนี้แผนหนึ่งใช้ไม่ได้แล้ว
คือเรือ
คือเรือ
เข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้
แผนสองคือ
แผนจะต้องเอาเฮลิคอปเตอร์มาช่วย
จากไหนครับ
จากตบ.อุดรนี่ครับ
ปภ.ของปภ.
ปภ. 14
ครับปภ. 14อุดรครับ
ครับที่ผ่านมาเคยมีคนหาปลาติดสนมในอ่างห้วยหลวงอย่างนี้ไหมครับ
บ่อยครับ
มันก็มีบ่อยอยู่แล้วครับมีบ่อยครับ